ไปพี่น้องสิพามาเบิ่งหม้อต้มอันเปลือกดู่ หม้อต้มเปลือกดู่ย้อมประทุนเกวียน บ่ทันขอดปานใด ต้มไว้จั่งซี้แหละ เบิดคืนเบิดวัน หว่านไฟมอดแล้ว อันนี้ต้มแล้ว อันนี้ตัวนี้ต้มงวดก่อน นี่ตัวนี้ต้มงวดก่อน ประทุนก็เอาไปแช่น้ำแล้วล่ะ แต่ว่ามื้ออื่นมื้อฮื้อจั่งสิไปเอาขึ้น ขึ้นมาทา ต้มไว้จั่งซี้แหละจนมันขอดจั่งเอา โอเคครับผม